ตั้งอยู่ที่อำเภอคูเมืองถนนบุรีรัมย์พุทธิสงฆ์นะครับ ซึ่ง เป็นวิทยาลัยจัดตั้งประจำอำเภอนะครับห่างจากตัวจังหวัดบุรีรัมย์สามสิบหกกิโลเมตรส่วนใหญ่นักศึกษานะครับก็จะเป็นนักศึกษาในเขตพื้นที่บริการในในอำเภอ ทีนี้สภาพปัญหาของ วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองก็คือหนึ่ง การปัญหานักเรียนนะครับออกกลางคันหรือ drop out นะครับจำนวนนักเรียนเนี่ย เข้ามาเรียนมากแต่ว่า สำเร็จการศึกษา ไม่ไม่ไม่มากนักนะครับก็เป็นปัญหาแล้วก็สภาพปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ การทะเลาะวิวาทเพราะว่านักนักศึกษาที่เข้ามาส่วนใหญ่โดยเฉพาะนักศึกษาปีที่หนึ่งนะครับจะมี background หรือว่าความขัดแย้งจากโรงเรียนเก่าหรือว่าชุมชนหมู่บ้านนี้ติดมาด้วย นะครับพอเข้ามาเรียนปั๊บก็จะมี เจอคู่กรณีในในสถานศึกษาก็จะเกิดการ ทะเลาะวิวาทกันนะครับสภาพปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คืออการตั้งครรภ์ในวัยเรียนของนักเรียนนักศึกษา นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งปัญหาสำคัญก็คือ อสิ่งเสพติดนะครับดังนั้น ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับทางท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับก็มาประเมินวิเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษานะครับวิเคราะห์สภาพปัญหาแล้วก็ประเมินความเสี่ยงว่าที่เกิดมาเนี่ยนะครับปัญหาที่เกิดมาเกิดมาจากอะไรบ้างมีแนวทางจะร่วมกันแก้ไขยังไงนะครับ ก็ได้บทสรุปนะครับ บทสรุปก็ มีอย่างเดียวนะครับคือ ต้องนำหลักธรรม นะครับมาขัดเกลา นะครับมาขัดเกลาแล้วก็ปลูกฝัง บุคลากรแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับเราใช้คำว่าขัดเกลาแล้วก็คำว่า ปลูกฝังขัดเกลาจะใช้กับนักเรียนนักศึกษาที่ ที่นำปัญหามาแล้วก็เกิดปัญหานะครับ ปลูกฝังเราจะใช้กับลูกศิษย์ที่ทำดีอยู่แล้ว ฝังนะครับให้เขามีกิจนะครับหรือว่าทำติดตัวไปตลอดนะครับ แล้วก็การประเมินความเสี่ยงโดยเฉพาะ จะเห็นได้ว่าจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับจะมีเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองกีฬานะครับ การทะเลาะวิวาทนะครับก็จะมีผลสิ่งเสพติดนะครับก็ เอฟเฟกต์ต่อเนื่องมาก็จะมีการแข่งรถพวกนี้นะครับก็จะมีดังนั้นเราต้องมีการประเมินความเสี่ยงในด้านนี้นะครับดังนั้น เรานำคุณธรรมไปใช้นะครับก็คือ ลูกศิษย์แล้วก็บุคลากรต้องมีศีล ศีลสมาธิ ปัญญา แล้วก็รู้จักให้ทาน นะครับให้ทานเพื่อ สั่งสมบุญ นะครับสั่งสมบุญดังนั้นศีลใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรครับศีลนะครับทำให้กลัวบาป แล้วจะไม่กล้าทำ นะครับ ปัญญาสติ สติใช้ได้มากที่สุดในการเสพหรือว่าเข้าถึงสื่อ ถ้าไม่มีสติ นะครับเสพสื่อ นะครับโลกออนไลน์นะครับจะใช้อารมณ์ นะครับโพสต์หรือว่าคอมเมนต์ไปปั๊บดังนั้นถ้าไม่มีสติตัวนี้นะครับ ก็จะ มีมีผลกระทบในด้านการเสพสื่อนะครับ ดังนั้นพอมีสตินะครับนะมีศีล ทุกอย่างมันก็จะมีปัญญา นะครับปัญญาก็จะเกิดดังนั้นองค์ความรู้ต่างๆทักษะชีวิตทักษะวิชาชีพก็จะตามมานะครับดังนั้นเราก็นำองค์ความรู้แล้วก็อัตลักษณ์ยี่สิบสามประการไปถอดบทเรียน นะครับเป็นกิจกรรมต่างๆ นะครับเราใช้คำว่านำ อัตลักษณ์ยี่สิบสามประการนี้ไปถอดบทเรียนเป็นกิจกรรมเพื่อ ฟูมฟักนะครับให้ลูกศิษย์รวมถึงบุคลากรทุกท่านนะครับมีศีลนะครับสมาธิ นะครับมีสติมีปัญญาแล้วก็รู้จักการให้ทาน นะครับเดี๋ยว การถอดบทเรียนกิจกรรมต่างๆจะให้คุณครูประพันธ์นะครับช่วย นำเสนอนะครับที่เราได้ดำเนินการครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขออนุญาตกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับท่านคณะกรรมการและก็คณะคุณครูผู้บริหารที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสถานศึกษาวิถีพุทธนะครับ ต้องขออนุญาตนำเรียนนี้ว่า ในการที่จะขับเคลื่อนสถานศึกษาวิถีพุทธเราจะต้องเริ่มที่ที่ตัวบุคคลก่อนนะครับวิทยาลัยของเราโชคดีที่มีท่านผู้นี้การ ปันตรีสำราญศิลป์ที่ให้ ความจริงจังแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะปลูกฝังแล้วก็ ฟูมฟักลูกศิษย์ของเราให้สู่สถานประกอบการให้ได้ นะครับแล้วก็เรื่องที่เราจะเข้าสู่สถานศึกษาวิถีพุทธเนี่ยมันจะเริ่มต้นมาจากสถานศึกษา คุณธรรมซึ่งเป็นไปตามของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ สิ่งแรกคือการนำในส่วนของสถานศึกษาศีลห้า ที่เราไป ร่วมกับทางทวีกิจบุรีรัมย์นะครับซึ่งเราก็ได้เข้าไปร่วมโครงการซึ่งทางทวีกิจบุรีรัมย์ก็จะมีในส่วนของการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ต้องรายงานเอาข้อมูลเข้าไปในโทรศัพท์ซึ่งนักศึกษาก็จะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ครับแล้วก็รายงานเข้าไปในระบบว่าเขาทำอะไรบ้างในส่วนของกิจกรรม ในด้านการพัฒนาตัวเขาเพื่อที่จะให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี สิ่งที่เราได้นำเอาสถานศึกษาศีลห้าแล้วก็เรื่องของสถานศึกษาวิถีพุทธแล้วก็สถานศึกษาคุณธรรมมาผนวกรวมกันแล้วเนี่ยปรากฏว่าผลการเปลี่ยนแปลงของเด็ก มันเป็นไปในทางที่ดีนั่นก็คือผลการเรียนของเด็กดีขึ้นพฤติกรรมก้าวร้าวที่อยู่ที่บ้านก็ดีขึ้นพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีความภาคภูมิใจในตัวลูกศิษย์ในตัวลูกเขาว่ามาเรียนที่เทคนิคคูเมืองแล้ว ลูกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะนำเอาวิชาชีพของเขาเนี่ยไป พัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับครอบครัวของเขาได้นะครับมันก็เป็นจุดมุ่งหมายของเราว่า สิ่งที่เราได้นำเอาสถานศึกษาวิถีพุทธสถานศึกษาคุณธรรมสถานศึกษาศีลห้า เข้ามาในกระบวนการจัดการเรียนการสอนแล้วเนี่ยมันส่งผลให้เด็กนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยมาถูกทางแล้วแล้วก็เลยดันต่อไปเลยทีนี้ในส่วนของตัวกับผมเองที่เป็นผู้ดูแลแล้วก็ขับเคลื่อนเนี่ย ต้องบอกว่าแต่ผมทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีท่านผู้ในการให้การดูแลสนับสนุนคุณครูใน แผนกวิชาแล้วก็นักเรียนนักศึกษาจะต้องเอาร่วมแรงร่วมใจกันจนไปถึงนักการภารโรงที่อยู่หน้าวิทยาลัยนะครับจะต้องช่วยกันผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการนี้เข้ามาให้ได้ เสร็จแล้วผมก็ทำงานเครือข่ายนะครับแต่ก่อนผมเป็นหัวหน้างานกิจกรรมเสร็จแล้วผมมาได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้บริหารว่าเป็นหัวหน้างานแนะแนวผมก็สร้างเครือข่ายจากทางประกอบการ เนื่องจากว่าเด็กของเราเนี่ยเป็นเด็กที่ มีความยากจนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเป็นเด็กบ้านนอกนะครับซึ่งไม่มีทางผ่านเลยตอนนี้นะครับคือรถเขาจะไม่ค่อยวิ่งผ่านคูเมืองนะครับเป็นวิทยาลัยที่ถูกลืม เขาไม่รู้ว่าเทคนิคคูเมืองของเราอยู่ที่ไหนเราก็พยายามที่จะสร้างชื่อเสียงจากตรงนี้แหละครับโดยการใช้สถานศึกษาวิถีพุทธเข้าไป แล้วก็สถานศึกษาคุณธรรมแล้วก็สถานศึกษา เกี่ยวเรื่องศีลห้าเข้าไปนะครับปรากฏว่าเครือข่ายจากที่ไม่มีเครือข่ายประมาณ สี่ห้า สถานประกอบการก็มีเป็น ยี่สิบ ถึงเป็น ห้าสิบ ในปีแรกๆตอนนี้เป็นร้อยบริษัทแล้วก็ให้เขาเชื่อมโยงเครือข่ายมาช่วยเหลือเด็กของเราคือให้ทุนการศึกษาปีแรกๆได้ทุนการศึกษาแค่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับ พอมาปีที่สองได้ เก้าหมื่น ปีที่สามมาเป็นแสนแสนกว่าแสนห้าอย่างเงี้ยผมก็เลยเกิดความว่าเอ๊ะทุกคนได้มีส่วนร่วมเห็นความจริงใจของเราเราก็ทำขึ้นมาและอีกอย่างหนึ่งในการทำกิจกรรมต่างๆ ทางวิไลนะครับได้ความเมตตาจากท่านหลวงปู่ นะครับทองอินทร์กตปัญโยท่านเห็นว่าเราทำกิจกรรมต่างๆไม่มีโดมไม่มีสถานที่ที่จะให้เด็กได้ทำกิจกรรมท่านก็เมตตานะครับสร้างโดม มอบให้กับเทคนิคคูเมืองของเราเป็นจำนวนเงินสองล้านบาทนะตอนนี้เห็นชัดเจนมากนะครับแล้วก็ชุมชนในการที่เราจะไปทำกิจกรรมต่างๆว่าจะเป็น กิจกรรมที่เป็น the best practice เกี่ยวเรื่องของพุทธศาสนาชาติศาสนาเนี่ยอย่างเช่นโครงการวันเข้าค่าวันอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาเราทำเลยครับโครงการหนึ่งวัดหนึ่งแผนกเรามีอยู่เก้าแผนกเก้าวัดอยู่ในเขตอำเภอคูเมืองเราไปทั้งหมด โดยส่งนักศึกษาในแต่ชมรมเข้าไปในวัดไปติดต่อเองเป็นมัคทายกเองซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ในวิชาคงครูพุทธศาสนาเสร็จแล้วเด็กก็จะปลูกฝังเข้าไปเรื่อยๆเขาจะได้เรียนรู้เรื่องของพิธีกรรมการสวดมนต์การ อาราธนาศีลอะไรพวกนี้นะครับการประเคนอาหารต่างๆพวกนี้เสร็จแล้วนะครับปรากฏว่าชุมชนเห็นเราเข้าไปชุมชนก็มาร่วมกับเราด้วยหลังจากที่ฟัง พระพุทธคุณเจ้าฟังพระเทศนาเสร็จก็มีการปลูกต้นไม้แล้วก็ทำความสะอาดวัด แล้วก็บันทึกภาพร่วมกันนี่เราทำต่อเนื่องกันมาครับไม่ใช่ว่าเราทำแค่เพิ่งทำนะครับเราทำเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วแล้วก็ต่อเนื่องกันมาแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ผลปรากฏว่า นักเรียนนักศึกษาของเราสถานประกอบการได้รับการยอมรับแล้วก็มารับสมัครนักศึกษาเรา ถึงที่วิไลเลยนะครับเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ก็ก็มาหนึ่งบริษัทเมื่อเมื่อเช้านี้ก็บริษัทเซ็นที่ญี่ปุ่น นะครับเราส่งนักศึกษาของเราไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ สิ่งที่เราภาคภูมิใจครับก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนกันขอบพระคุณทุกท่านนะครับขออนุญาตให้ท่านกรรมการได้คอมเมนต์ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับผม วิถีพุทธแท้จริงใส่ชุดขาวมา present ด้วย
ครับ <laughs> ตอนแรกว่าให้ใส่สูทก็มีอยู่ครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้ original ดีครับ
ขอท่านอาจารย์มหาวิชาญครับคอมเมนต์ท่านหนึ่งครับ
ครับ เจริญพรปัจจุบันคูเมืองมี นักศึกษาเท่าไหร่
หนึ่งพันกว่าคนครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนครับ
โดยสถิติเนี้ยปีปี ปีที่แล้วปีก่อนนี้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นจากปีนี้ครับ
ปีที่แล้วเราเป็นขนาดสาขาขนาดเล็กนะครับมีประมาณแปดร้อยคนแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากเราทำวิถีพุทธนี่แหละครับ
จากแปดร้อยเป็นพัน
แล้วก็ตัวนี้เป็นกระบอกเสียงสำคัญเลยครับ เป็นกระบอกเสียงสำคัญเป็นการประชาเป็นการประชาสัมพันธ์วิทยาลัยของเราอย่างอย่างดีเยี่ยมเลยครับผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่เพราะว่าสถานศึกษาวิถีพุทธโรงเรียนประถมขยายโอกาสเขาทำมาแล้วนะครับ เขาก็มาต่อยอดกับเราเราก็เอาบุคลากรเข้ามาต่อยอดครับตรงนี้
แปลว่า จากแปดร้อยเป็นพันนี่เพราะวิถีพุทธเชื่อว่างั้น
วิถีพุทธครับวิถีพุทธแล้วก็เราเชื่อมโยงเครือข่ายครูแนะแนวแล้วก็สถานประกอบการด้วยครับท่านอาจารย์
คือคือพอดีทาง คือพอดีทางโรงเรียนมัธยมมันก็มีวิถีพุทธ ที่เชื่อมโยงกันก็คือเวลาลูกเขาจบเนาะพ่อแม่เขาบอกว่าเดิมอ่ะลูกเขาอยู่วิถีพุทธมสาม เป็นชั้นนำพระราชทานเคยใส่ชุดขาวเคยไหว้พระเขากลัวว่าลูกเขาจะหยุดทำเขาก็แสวงหาวิทยาลัยที่เป็นวิถีพุทธอันนี้คือความเชื่อมโยง และคิดตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ขอขออนุญาตนำเสนอเพิ่มเติมนะครับก็พอเราร่วมโครงการ วิถีพุทธนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นครับสถานประกอบการเกิดความเชื่อมั่นนะครับนะเพราะว่า เรียนตามตรงว่าเราไม่สามารถสอนลูกศิษย์หรือว่าฝึกลูกศิษย์เนี่ยให้มีทักษะเท่าเทียมกับเทคโนโลยีที่สถานประกอบการมีแต่ตามที่ผมมีประสบการณ์ไปนิเทศ ลูกศิษย์ที่ออกไปฝึกอาชีพสถานศึกษาสถานประกอบการต่างๆผมผมติดตามลูกศิษย์ทุกสถานประกอบการครับหนึ่งในนั้นที่ที่สถานประกอบการให้แนวความคิดว่า คุณไม่ต้อง เน้นทักษะวิชาชีพให้มากก็ได้เพราะวิไลมีข้อจำกัดในการซื้อคุรุภัณฑ์บางตัวในเครื่องกลืนเนี่ยเป็นล้านนะครับไม่สามารถซื้อได้แต่เขาขอว่าหนึ่งต้องปลูกฝังให้มีคุณธรรมมีความรับผิดชอบมีวินัย แค่นี้เขาพอแล้วที่เหลือเขาต่อยอดให้ดังนั้นก็เราก็อ้างว่าไม่ได้อ้างเราก็นำว่าเราได้นำโครงการ วิไลวิถีพุทธเนี่ยเข้ามาให้ลูกศิษย์นะครับได้ปฏิบัตินะครับว่ากรอบแนวทางปฏิบัติเป็นอะไรบ้างลูกศิษย์ได้อะไรบ้างเขาก็เข้าใจดังนั้นความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเข้ามาเรียนแล้วลูกเขาจบไปแน่นอนนะครับเรียนจบมีงานทำมีเงินสถานประกอบการรับลูกศิษย์ไปเป็นคนดีมีคุณธรรมมีความรับผิดชอบก็ไม่ก่อความวุ่นวายไม่ทำให้ธุรกิจเขา มีปัญหาอันนี้ก็ได้ได้ผลต่อยอดจากโครงการวิถีพุทธครับผม
ครับคงครบถ้วนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ วิทยาลัยเทคนิคคูเมืองครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ดีครับ ขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวถ้ากรรมการมีอะไรเพิ่มเติมค่อยหลังไมค์นะครับ